วิธีสร้างแม่แบบในแอป CapCut ขั้นตอนแรกทำการเข้าระบบแอป CapCut มาที่หน้าแรกของแอป CapCut แล้วกดที่ชั้น กดลงชื่อเข้าใช้ด้วย Facebook แล้วก็เลือก Facebook ของเราเลยค่ะ ใส่วันเดือนปีเกิดกดยืนยัน ก็จะได้หน้าโปรไฟล์แบบนี้ เมื่อเราสร้างแม่แบบแม่แบบของเราก็จะไปอยู่ที่หน้าโปรไฟล์ของเราเลย การสร้างแม่แบบก็คือการที่เราสร้างงานตัดต่อคลิปของเราขึ้นมา ใส่วิดีโอหรือรูปภาพ และตกแต่งด้วยสติกเกอร์หรือเอฟเฟกต์ตามจินตนาการของเราเลยจ้า เมื่อเราสร้างคลิปแบบนี้เสร็จแล้ว เราสามารถใช้คลิปนี้ไปเป็นแม่แบบให้คนอื่นได้ค่ะ โดยกดปุ่มบันทึก กดส่งออก และกดปุ่มโพสเทมเพลต เทมเพลตหมายถึงแม่แบบนั่นเองจ้า ระบบจะให้เราเลือกว่าเราจะให้คนอื่นเอารูปภาพหรือวิดีโอมาแทนในส่วนไหนได้บ้างภาพหรือวิดีโอไหนที่เราจะให้คนอื่นแทนได้ให้เรากดติ๊กถูกถัดไปเราเลือกรูปภาพหน้าปกตั้งชื่อแม่แบบเขียนคำอธิบายแม่แบบของเราโพสต์
รูป กด และ กด
เมื่อคนอื่นมากดใช้แม่แบบรูปภาพหรือวิดีโอของคนอื่นก็จะมาแทนรูปภาพหรือวิดีโอของเราเลยค่ะ ตอนนี้ CapCut เขามีแจกรางวัลให้กับเทมเพลตยอดนิยมด้วยนะคะ สนใจร่วมกิจกรรม add ไลน์นี้ไปเลยจ้า หรือติดตาม TikTok พี่กระเดียวคนนี้เลยค่ะสงสัยอะไรถามพี่เขาได้เลยจ้า
สง